รื่องมือทางภูมิศาสตร์ แผนที่แสดงข้อมูลของโลกด้วยการย่อมาตราส่วนให้เล็กลง แผนที่ภูมิประเทศจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับพื้นผิวโลกและภูมิลักษณ์ต่างๆ แผนที่เฉพาะแสดงข้อมูลเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น แผนที่ประชากร แผนที่ภูมิ อากาศ และแผนที่ป่าไม้ แผนที่ 5 องค์ประกอบ 1. ชื่อแผนที่ เช่น แผนที่ท่องเที่ยว 2. มาตราส่วนแสดงอัตราของระยะทางบนแผนที่ กับระยะทางจริง 3. ขอบและ วาง แผนที่บอกค่าละติจูดและลองจิจูดไว้ 4. สัญลักษณ์ สีฟ้าแทนแหล่งน้ำ สีเขียวแทนที่ราบลุ่มหรือป่าไม้ สีเหลืองแทนที่ราบสูง สีน้ำตาลแทนที่สูงหรือภูเขาสูง 5. ทิศ ประโยชน์ของแผนที่ 1. ใช้ในชีวิตประจำวัน 2. ใช้ในการสำรวจ 3. ใช้ในการเรียนการสอน 4. ใช้ในกิจการทหาร